ทีนี้มาดูข่าวคราวต่างๆบ้างนะพูดคุยอะไรกันไปแล้วก็มาดู ข่าวคราว นะข่าวคราว นะมีอะไรกันบ้างนะเอาข่าวเด่นพวท นะ ข่าวเด่นพวทในหลวงพระราชินีทรงวางพวงมาลารัชกาลที่6ที่สวนลุม พระสงฆ์นิกรและจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม นะเฝ้ารับเสด็จปลื้มปิติชื่นชมพระบารมี นะ นี่ก็มี นะ พระราชกรณียกิจของในหลวงและพระราชินีนะ เนี่ยมี พระสงฆ์นิกรชาวไทยแล้วก็จิตอาสาเรานะก็ไป รับเสด็จด้วยนะรับเสด็จชื่นชมพระบารมีด้วย นะ ดีนะไปช่วยกันอย่างนี้แหละนะ ไปทำในสิ่งที่ ดีที่มีคุณค่าประโยชน์ นะเสริมหนุนให้เกิด นะความดีงามสภาพดีๆในประเทศชาตินะดี นะ ทีนี้มาดูสี่ข่าวเด่นวันนี้1บราซิลส่อแววระบาดหนักรอบใหม่ ยอดดับโควิดเพิ่มเกือบ2เท่าใน24ชั่วโมง นะ อันนี้ โอ้ นะ เสียชีวิต เกือบ2เท่าเลยนะ เนี่ยบราซิลเนี่ย หนักอยู่แล้วบราซิลเขาไม่ค่อยแก้ไขตัวเองเท่าไหร่ ไม่ค่อยพัฒนาตัวเอง นะเอาแต่ใจตัวเองเป็นประเภทเดียวกับทรัมป์นะที่เป็นเดียวกันกับอเมริกา นะคือไม่ใส่ใจในการ ป้องกันโควิด หนัก บราซิลหนัก นะ ผิดศีลเยอะ อ้าว 2ในหลวงพระราชินี ทรงวางพวงมาลารัชกาลที่6พระสงฆ์นิกรเฝ้ารับเสด็จปลื้มปิติชื่นชมพระบารมี 3บิ๊กเบิ้ม นะส.ศิวรักษ์ขึ้นเวทีม็อบ3นิ้วซัดประยุทธ์ชั่วร้ายมาก ใช้มาตรา112ขัดพระราชโองการ นะ อันนี้3สารอันตรายไวร้ายในอาหารปิ้งย่างว่างั้นนะ อ้าวมาดูโควิดก่อน สถานการณ์โควิด นะ ผู้ติดเชื้อ ยอดรวมนะยอดรวมผู้ติดเชื้อ นะ60ล้าน ขึ้น60ล้านแล้วนะ60,240,000กว่าวันเดียว 580,000อันดับหนึ่งอเมริกานะ120,000เอ้ย 1,200,000 ล้านฮะโอ้ยอ่านผิด 12 ล้านโอ้โหอ่านผิด3ชั้น2ชั้น นะ120,000ก็ผิดไปอ่าน1,200,000ก็ผิด พอจริงๆ12 ล้าน โอ้นะ12 ล้าน9แสนกว่า วันเดียว170,000โอ้ยอ่วม อเมริกานี่อ่วมจริงๆหนักจริงๆนะ นี่บอกเช้านี้นะอเมริกาทะลุ เสียชีวิตนี่ทะลุติดเชื้อทะลุ13 ล้านแล้วนะทะลุ13 ล้านแล้ว อินเดีย9 ล้าน 2วันเดียว42,000นาบราซิลนา6 ล้าน 1วันเดียว นา33,000ผู้เสียชีวิตยอดรวมทั่วโลกนะ1,400,000 นะ1,400,000นะ วันเดียว 13,000สหรัฐ 260,000 บราซิล 170,000อินเดีย 130,000มันไม่ใช่น้อยๆนะคนเสียชีวิตนี่นับล้านเลยนะ 1,400,000นี่ไม่ใช่น้อยๆนะ โอ้ เยอะจริงๆอ้าวไทยเราอยู่อันดับที่151ของโลก ยอดติดเชื้อสะสม 3,926 ราย ติดเชื้อเพิ่ม4รายเดินทางจากอินเดีย1รายโมซัมบิก1รายฟิลิปปินส์1รายรัสเซีย1ราย นะมีผู้รักษาหายเพิ่มอีก8รายไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะ อ้าวเดี๋ยวต่อไปเราไป นะไปดูกันที่ ข่าวคราวต่างๆนะมีอะไรกันบ้างล่ะ นะข่าวคราวต่างๆไปดูลงรายละเอียดดูซิ นะลงรายละเอียดบ้าง <coughs> นะ ตายเพิ่ม2เท่านะตายเพิ่ม2เท่า อะไรล่ะข่าวจากแนวหน้านะตายเพิ่ม2เท่า บราซิลส่อแววระบาดหนักรอบใหม่ยอดโควิด นะยอดดับยอดเสียชีวิตนั่นเองโควิดเพิ่ม เกือบ2เท่าใน24ชั่วโมงโอ้ใน24ชั่วโมงเอง นะ เนี่ยเขาบอกว่า <coughs> สำนักข่าว25 พฤศจิกายน 63สำนักข่าวต่างประเทศรายงาน กระทรวงสาธารณสุขบราซิลรายงานการตรวจพบผู้ป่วยเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ โควิด -19 เพิ่ม630 รายในช่วง24 ชั่วโมง <coughs> ทำให้ยอดผู้ป่วยเสียชีวิตทั่วประเทศสูงเกิน ฮะ ตายขนาดนี้170,000เลยเหรอเนี่ย โอ้ยอดรวมเขาเสียชีวิต170,000เลย 170,000 รายโอ้โห สูงเกิน 170,000 รายไม่ใช่น้อยๆเลยมีหน้าหนัก บราซิลก็หนักนี่แหละประเทศที่ ไม่เอาใจใส่ในการแก้ปัญหานะเอาแต่เสพกิเลสผิดศีลอยู่เนี่ย ก็เดือดร้อนแบบนี้แหละนะ อ้าวไทยโพสต์ ในหลวงพระราชินีทรงวางพวงมาลารัชกาลที่6พระสงฆ์นิกรเฝ้ารับเสด็จปลื้มปิติชื่นชมพระบารมี นะ นี่ก็เป็น นะพระองค์ก็ เสด็จนะประชาชนก็มารอรับเสด็จนะ ก็เป็นความโชคดีของประเทศไทยนะยังมีสถาบันพระมหากษัตริย์ นะที่ แต่ละพระองค์ในภาพรวมแต่ละพระองค์พระองค์ก็นะ พูดภาษาบ้านๆพระองค์ก็ภาคเพียรนะทำประโยชน์สุขให้กับประชาชน นะพาพ้องชนอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองนะ เอาภาพรวมๆอย่างเงี้ยเนี่ยก็เป็นความดีทั้ง สถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชนไทยที่ทำร่วมกันมาข้ามภพข้ามชาติกันมาแล้วก็มาเสริมหนุนเกื้อกูลช่วยเหลือกันนะเสริมหนุนกันและกันให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะให้เกิดความดีงามความผาสุกในบ้านในเมือง นะเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะ อันนี้ข่าวไทยโพสต์นะ บิ๊กเบิ้มส.ศิวรักษ์ขึ้นเวทีม็อบ3นิ้วซัดประยุทธ์ชั่วร้ายมากใช้มาตรา112ขัด พระราชโองการว่างั้นนะครับเอาเป็นความคิดเห็นของท่านไป ก็ว่ากันไป นะ <coughs> ก็แล้วแต่แต่ละท่านจะมีความคิดเห็นอย่างไรอย่างไรก็ว่ากันไป นะส่วนเรานะ ลุงตู่นี่ทำดีสุดแล้วนะ ทำดีสุดแล้วทำต่อไปเลยสู้ๆลุงตู่สู้ๆนะคิดคนเราก็คิดเหมือนกันต่างกันได้นะแล้วแต่ใครจะคิดเหมือนคิดต่างแบบไหนแบบไหนก็แสดงความเห็นความจริงกันออกไปของแต่ละท่านแต่ละท่านนะ จริงๆท่านส.ศิวรักษ์เนี่ยท่านก็มีส่วนดีของท่านอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะมีส่วนดีของท่านไม่น้อยแต่ก็จะมีส่วนหลงของท่านอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะมันก็มีส่วนหลงบ้างไปตามนั้นตามนั้นนะท่านมีส่วนดีของท่านอยู่แต่ก็มีส่วนหลงของท่านอยู่ นะ พ่อครูก็ยกให้เป็นพญาครุฑนะ ผู้หนึ่งเหมือนกันนะก็มีส่วนดีแต่มีส่วนหลงอยู่นะก็ตามนั้นตามนั้นแหละของท่านก็ว่ากันไป นะความเห็นก็แต่ละคนก็จริงใจตามภูมิของแต่ละท่านแต่ละท่านนะ ของเราก็ นะ เชียร์ลุงตู่นะลุงตู่ทำถูกแล้วนะลุงตู่ทำถูกแล้วลุงตู่สู้ๆ <laughs> นายกลุงตู่สู้ๆนะทำดีแล้วทำถูกแล้วนะทำต่อไปเลยนะไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปหวั่นไหวอะไรกับใคร นะก็เห็นลุงตู่ท่านทำแล้วก็ดีขึ้นไปทุกวันทุกวันอยู่นะใจก็เห็นทำได้ดีขึ้นไปทุกวันแล้วก็การพัฒนา กายวาจาก็ดีขึ้นทุกวันนะกายวาจาใจก็ดีขึ้นดีขึ้นทุกวันทุกวัน นะดีขึ้น นะ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ก็ นะมีความเจริญ ทั้งกายวาจาและนะก็ใจนะแล้วก็พัฒนา นะประเทศชาติดูแลสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเหมาะสมได้อย่างเหมาะควร นะทำได้ดีแล้วนะ <coughs> ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องต่อไปเลยนะลุงตู่สู้ๆ <laughs> นายกลุงตู่สู้ๆนะ เราก็เชียร์เพราะว่าอาจารย์ประเมินแล้วนะดีที่สุดแล้วถ้าที่เราได้ พบได้เจอนายกรัฐมนตรีมาแล้วยุคนี้เหมาะที่สุดแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมาะที่สุดแล้วที่จะบริหาร นะประเทศชาติทำต่อไปเลยนะที่ทำมานี่ก็นะดีมากแล้วนะทำต่อไปเลย นะ